ครับไปดูเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ที่ปราจีนบุรีวิดจะเกิดเป็นเหตุการณ์โศกนาฏกรรม
ค่ะ
เนื่องจากว่ารถบรรทุกแก๊ส LPG ขับรถไปจู่ๆไปตกหลุมไงคุณ
โอ้โฮ อุ๊ยสภาพนี้มันคว่ำแบบนี้เลยนะ
ถูกต้องและถังนี้ 15,000 ลิตรนะ
อุ๊ยใหญ่มาก
รถตกหลุมเสร็จไอ้ตัวถังที่บรรจุแก๊สมามันหลุดออกจากตัวรถ
อุ๊ย
แล้วกลิ้งไป
เออ
ตรงนี้มันคือย่านชุมชน
ค่ะ
แล้วถ้ามันเกิดระเบิดขึ้นคุณผู้ชม
อื้อฮือ
ไม่อยากจะคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนะนี่คือเป็นตัวถังที่บรรทุกแก๊ส LPG มาประมาณ 15,000 ลิตรครับกลิ้งหลุดออกไปจากตัวที่เป็นตัวพ่วงของเขานะครับตัวรถนะฮะแล้วพลิกคว่ำอยู่ริมถนนเมื่อคืนนี้ครับบริเวณถนนสาย 304 เส้นทางจังหวัดนครราชสีมาฉะเชิงเทรากมที่ 159 ครับทางแยกไปที่บริเวณทางเข้าเขาเรียกว่าแยกปากท้องนะฮะหมู่ 8 ตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับก็ไปเจอรถบรรทุกแก๊สฮีโน่นะฮะทะเบียน 79-3008 กรุงเทพจอดอยู่ไอตัวหัวเนี่ยนะฮะหัวพ่วงของรถเนี่ยจอดอยู่ที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อนะครับแต่สลักมันหลุดออกไปไงครับมันขาดนะฮะทำให้ไอตัวบรรทุกแก๊สเนี่ยมันหลุดและกลิ้งลงไปข้างทาง คนขับรถคือนายมาวินครองขุดอายุ 35 ปีครับนะเขาก็บอกแบบนี้คุณผู้ชมเขาก็ยืนอยู่ที่บริเวณจุดเกิดเหตุนั่นแหละครับนะซึ่งเป็นจุดกลับรถแล้วก็มีปั๊มน้ำมัน PT อยู่นะฮะเขาก็ไปเจอผู้สื่อข่าวแล้วก็เลยให้ข้อมูลนะเขาบอกว่าโชคดีนะที่มันตัวถังมันไม่เกิดการรั่วไหลแล้วก็ไม่ได้ทำให้เรื่องของแก๊สเนี่ยมันรั่วไหลออกมาแต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาต้องตื่นตระหนกตกใจรวมทั้งตรงนี้มันเป็นแหล่งชุมชนคนอยู่กันเยอะหนาแน่นครับนะฮะทีนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับทั้งสถานีตำรวจนะฮะศาลจังหวัดที่ว่าการอำเภอโรงพยาบาลตลาดโอ้โหถ้ามันมีการรั่วไหลและระเบิดขึ้นนี่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเป็นทะเลเพลิงเลยนะครับ
อืม
นายนาวินเนี่ยบอกแบบนี้ ขับรถมานะฮะตอนระหว่างการขับมาเอ๊ะทำไมมันเริ่มมีกลิ่นฉุนออกมาแต่สาเหตุเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการที่ถังรั่วนะแต่ว่ามันเกิดจากการที่พอขับรถเสร็จปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยมันมีถนนมันมีหลุมไงและหลุมก็เยอะมากพยายามจะขับหลบแล้วซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีพอหลบมากๆเข้ามันเกิดเป็นแรงเหวี่ยงคุณ
อ๋อ
ด้วยความที่ถังเนี่ยบรรทุกแก๊สมา 15,000 น่ะ
อืม
15,000 ลิตรอะพอ มันซ้ายทีขวาทีมันเกิดเป็นแรงเหวี่ยงไงครับพอเหวี่ยงปุ๊บไอ้สลักมันขาดออกทำให้ตัวที่เป็นถังบรรทุกแก๊สเนี่ยมันหลุดออกไปนะสุดท้ายพยายามประคองแล้วก็ไปจอดริมทางแต่ว่าตัวถังมันก็หลุดแล้วก็กลิ้งลงไปแบบนี้ครับ
ขับมาแล้วก็ หลุมตรงว่าฮะที่เขาโดดกันนะฮะของผมมาขับมาแล้วก็ ไปเจอหลุมพอโดดหลุมปุ๊บมันเสียอาการทีแรกมันจะฝางไปทางนู้นผมตวัดกลับพอตวัดกลับปุ๊บหางมันหลุดนะฮะ พอหางมันหลุดปุ๊บมันก็ทิ้งหัวมาเลย ทีนี้มันก็กระแทกมาเรื่อยครับผมก็ทีแรกนั่งขับอยู่ก็ไปตกจากเก้าอี้ผมก็พยายามประคองขึ้นมาประคองรถไปจอดอยู่ตรงหน้าเซเว่นนะฮะ
สรุปเหตุการณ์นี้คนขับมีสตินะฮะสามารถประคองรถได้อย่างปลอดภัยแล้วเหตุการณ์นี้ก็ไม่เกิดการรั่วไหลและเกิดการระเบิดขึ้นเมื่อคืนนี้ก็มีการ
ค่ะ
เคลื่อนย้ายถังออกไปเพื่อให้สามารถสัญจรได้ตามปกตินะเหตุการณ์นี้ก็ทุกอย่างก็ปลอดภัยดีนะครับ
ค่ะ